ก็ได้เงี้ยเลยพี่ชาย เดี๋ยวยี่ห้อเวีย
เขาเปลี่ยนมันเลยมั้งพี่ชาย
ฮะ
เขาเปลี่ยนมันเลยมั้ง
นะ
เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ จารย์ชาย จารย์ชายทำอะไรครับไปดูหน่อยสิ โอ้นายจรวยยืนคุมงานอยู่นู่นครับ นายจรวยมาให้กำลังใจป่ะ
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจหรือว่ามา
มาให้กำลังใจ
อะไรนะ
มาซาน่ะ
มาซานานะ ซานานะ ซานานะภาษาญี่ปุ่นนะเขาเรียกว่าให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าให้กำลังใจนะ
มาซานานะ ซานานะ
ยืมใจ
เดี๋ยวมันเล่าถึงประเด็นไอ้ จ้าง150 บาทหน่อยสิใครเป็นคนว่า
เอาแล้วผมจะไปรู้นี่เนาะ
เอา
นี่เดฟซีหัวหน้าจะรู้เลยว่า
ใช่ไหม
ใจว่างั้นเลย
ทำไมเขาถึงว่าอย่างนั้นนะ
FC หัวหน้าจรอยเนาะ
บ่
นั่นแหละ
ใส่เซ็นเซอร์เลยบ่
ไปแล้ว
อู้ เกะกล่องมันเลยบ่ เดินชาย
ลอง
เออ
เปลี่ยนใหม่
สุดจัดเลยครับแล้วทำไมต้องใส่นั่นน่ะ ฮะ นั่นน่ะ ผ้ายางอ่ะ
ใส่กัน ตึกไว้ยงใจ
นี่ก็น้ำอยู่ในนี่ไง
ก็ตึ้งโบพักเนี่ย
งั้นนายจะเอาไง ย้าย320มาไหม
มาเนาะก็ไม่ได้ให้
มา3 คันเลย
เขาให้เอามันติ๊ก
เอามา3 คันเลย แข่งกันเลย เนาะ
ก็ เอางี้วะ
ฮะ
ไอ้ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
อ่า
ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นคือ คันหนึ่งใช่ไหมล่ะ
อ่า
ไอ้ยาวยาวอย่างนี้คันหนึ่งยาวอย่างนี้คันหนึ่ง
อ่า
ใครทำเสร็จก่อนก็
เนาะ นี่โชว์ฝีมือกันเลย
นั่นเลย
ขึ้นอยู่กับรถได้ไหม
ไหน
ผมว่าขึ้นอยู่กับรถด้วยดิ รถของนายรถมันใหม่กว่าเนาะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืมเกี่ยว
รถใหม่รถเก่าเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เกี่ยวกับรถเนาะ
แต่ก่อนผมขับคันไหนที่ไหนเหรอ
อืม
คุมสุรุ่น3หนู
บอก เกี่ยวกับคนขับ
ทำไมทำได้อะ
เกี่ยวกับคนขับเลย
เกี่ยวกับไอ้คนอยู่ในเก๋ง
เกี่ยวกับคนอยู่ในเก๋ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจคอยกุญแจ
เกี่ยวกับไอ้อะไรนะ
ฮะ
ไอ้ที่อยู่บนรถบ่
อยู่ในเก๋งอยู่ในเก๋ง
กำลังหมุนเข้าคืน
อยู่ในเก๋งบ่
ใช่
อืม เร็วพี่เร็ว
อีกคนไทยคนเล็ก
มันหมุนเข้าอย่างนี้
ครับ อยู่ตั้งนานก็ไม่ใส่เนาะ
โอ้ของเพิ่งมา
โอ้พอดีว่างงานมาจากกรีด ก็เลยมาเล่นกับ พี่ชาย สี่ชาย
ผิดครับ
เตลิดมาให้กำลังใจ ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า
บอกได้ข่าวว่าสูบน้ำตั้งเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ
น่าจะพูดไอ้บอกว่าลุยไปเลยตั้งนาน
เดี๋ยว ก็เห็นแต่บอกแต่ว่าไม่กล้าลงไม่กล้าลงผมก็ไม่อยากยุไอ้น้อง
นายจรดมาให้กำลังใจครับ เห็นอาจารย์ชายโดน FC ว่าครับ
ใช่ไหม โดน FC บ้านะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ
ไม่รู้แล้ว ก็เมื่อวานผมเห็นโพสต์ไอ้อะไรนะ ฮะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
มันเป็นยังไง
ฮะ
มันเป็นยังไง
ตอนนี้ผมนับได้เลยตอนนี้
ทำไมได้โพสต์แบบนั้นนะ
ผมนับได้เลยว่าจะตายกี่คน
โอ้ยตายตั้งแต่ยังไม่ได้รบแล้ว ไอ้โจ้ย ถ้าพูดคำนี้ออกมาน่ะ กำลังจะเตรียมอาวุธนี่ข้าศึก เขามาวางระเบิดตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
แกสายตานี่ สุดยอดเลยเด้เฮีย นี่กาถูกเลยเป๊ะเลยครับ ไอจากตรงกลางนั้นน่ะ ไปหานู่น ตรงหลักใช่ไหมครับ แต่อันนี้แกเอียงมาหาหลักนี่เลย
เดี๋ยวต้องถอดแว่นให้ก่อน
นั่นเลย
ไอ้โจ้ย
อ๋อ
ดู แว่น
ยังมีเหมือนกัน
อันนี้
เฮ้ย
ไม่
ใส่แว่นอยู่ด้วยล่ะ
ถ้าบอกว่า คุณว่าขุดไปหาหลักตัวนั้นเหรออันนี้ถูกเลยนะครับเนี่ยอันนี้แกเริ่มเอียงมาหาหลักตัวนี้ใช่ไหมนะ
ไม่สารนี้เขาบอกว่าให้ทำแบบโคกหนองนา
อ๋อ
เออมันต้องมีแบบโค้งเว้าหน่อย
คลาสสิกคลาสสิก คลาสสิก
นี่
นี่แหละ
แต่ธรรมดาถ้าเก่งก็ต้องเข้าข้างลูกน้องอยู่แล้ว
กำลังจะจับปืนเขาก็วางระเบิดแล้ว
พี่ชายชอบโค้งๆเว้าๆก็ไม่บอก
ไอ้กำลังจะจับปืนเอาระเบิดมาปาก่อนแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าของได้ปลดเซฟปลดอะไรก่อนแม่เว้ย
อะไรนี่ปักไม้เองด้วยนะเนี่ยปักไม้เองด้วย
เอาพี่ปากเองบ่ ฮะ
เฮียบอกว่า
ปากเอง
ถ้าดินไม่มีที่โยนก็โยนใส่ลาดยางเลย
อืมเอากรวย
โกยง่ายด้วย
เอากรวยมาตั้งปิดไว้เลยบ่
นั่นเลย
เฮ้ย จะไปมากมายอะไรนักหนา
อืม
เราเติมน้ำมันไอเติมน้ำยาหล่อเย็นเมื่อวานเนี่ยเสียเปล่าเลย
ได้ ได้
ครับ
ขายน้ำหอมให้เอาไหม
มันแตกว่ะพี่
มันแตก
มันแตกข้างล่างไอ้ตรงเสียบเนี่ยนะ
เฮ้ย
แตกข้าง
<coughs> หึ
ข้าง มันแตกข้าง
ที่มันไหลเนี่ยนะ
มันกรอบหมดแล้ว
อืม
แตกรายงานหมดแล้ว
ผมว่าไม่ใช่ของแท้หรอกมั้งนี่
อันนี้น่าจะติดรถนะ
ใช่ไหม
น่าจะไม่ยังไม่เคยเปลี่ยนนี่น่าจะเพิ่งเปลี่ยน
อืม
มันก็น่าจะทำให้เป็นโลหะ
เปลี่ยนแล้วเสีย
ผมว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่
ไปเลยมั้ง
เขาเปลี่ยนแล้ว
<coughs>
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
นั่นแหละเขาใส่กาวใส่ได้มา
อ๋อเห็นรอยแล้วแสดงว่าเห็นรอย
อืม
โอ้ เลยติดใจ
เดี๋ยวลองเลยนี่แหละ
ฮะ
ถ้าลองขับเลยเฮีย
เอ้ยผมโน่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 
เอรับผมไหม เฮียรับผมไหม
เดี๋ยวผมไม่กล้าพูดหรอกเดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวไม่ยอมมาขับให้ผม
เดี๋ยวจะให้หาคนขับมาอยู่นี่
ไม่ยอมมาขับให้ผมเดี๋ยว กลายเป็นรถมาจอด
เฮีย
เติมน้ำก่อนวะพี่
ทิ้งไว้
โอ้ลืมเติมน้
เออ
กุญแจ
ขันซะยังแน่นเลย
เอา
มาแน่นหรือยัง
ได้แล้ว
ำแล้วทำไงผมจะเวลามันรั่วทำไมผมจะมีไขควงรัดอ่ะ
ก็พรุ่งนี้ค่อยมารัดก็ได้ตัว
700 700กับ6ไอ้700กับ500เนาะ
ฮะ150ไม่ใช่ป่ะ
150
นะ ไปเถอะ
ฮะ
พูดยังไงก็พูดไปเถอะ
พี่ชายก็บอกว่าพี่ชายรับได้
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
บอกเสร็จสระนี่ก็หนึ่งเมาแค่นั้นเองไม่ได้ว่าค่าแรงอะไร
ไม่เป็นไร ไหนน้ำใครมีน้ำเติม ลองดู
แต่น้ำอยู่ไหนอ่ะ
พอไหมไหนตั้งกี่
เออนี่น้ำมีอยู่
ไปแล้วเต้น
ครับผมสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้วอลโว่นี่ถ้าเป็นรถบรรทุกนี่สุดยอดเลยนะ แต่แมคโครก็ถือว่า
มันสุดยอดตรงไหน มันก็เป็นรถเหมือนเดิมเลยพี่
โอ้มัน
มันจะสุดยอดตรงไหน
ยี่ห้อมันอ่ะสุดๆเลยอะ
บางยายเนี่ยเต้ ยายเนี่ยโต โอ้ย เนี่ยนี่
มันไม่ใช่กระปิงโดงนะ มันจะสุดยอดอะ
น่าจะโรย ไปขยายแคทมา
เดี๋ยวค่อยย้ายมาดึงเจ้าส้มลาย
เนี่ย
อย่างนั้นสถานที่กลายเป็นรวมชุมนุมอะไรเลยนี่
ว่าขนาดช่วยตังมัด ว่า
เอา
ไม่เลยมันอย่างนี้เลย
หัวหน้าลองเบิ่ง
เดี๋ยวบอกอีนี่ เติมกี่กิโลเฮจิตกำนี่นะ
เอาลองเลยลองนะจอยลองดูดิ ไป ลองดู control มันนิ่มแค่ไหน
เช็คเครื่องให้หน่อยเช็คเครื่องให้หน่อยเอา เช็คเครื่องให้หน่อย
จะลองดูหน่อยดิ
ที่มันเดินมันสลัง
ไป
เอ๊
ลองดูหน่อย
ไม่เป็นปลาคำของเขาลูก เดี๋ยวขึ้นรถเปื้อน
เปิดน้ำเลยพี่ไป
แต่เดินจอเบาตึงเลย
หัวหน้าช่วยหนอ
เตะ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 ใช้เดินจอเบาตึงเลย น่วยสู้ตัวบอมโจ้ มันจะอยู่อย่างนี้เลยมันจะไม่แห้งนี่มันทำงานยากนะ ฝาข้างฝาข้าง
เจ๊เจ๊นะโอ้ยบอลแต่เจ๊แต่จ้า
นี่นุ่งกายบอลเจนอร์หรอยกายดูก็จ่อตุ้นเต็งเอ๋อยู่
โอ้ยบอลเนี่ยบ้าตู่
นี่จอกจุนชายมาถุยจอกจุนมาเลยหนู ความจนเอา อย่า บอกจั่วตะกี้ นูกะกายมันพร้อมชายกายรู้จ่อตู้เบอร์ตึกมาปั้วตัวก็อ้อยสูบเดินตัวโน่นเลยนี่
เนาะลงไปตรงสะพานน่ะ ลงไปตรงสะพานนั่นเนาะ
นั่นเลย
นะ
ถ้าเป็นผมผมกระเตงลงข้างเดียวมีบันไดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูจานชายลงไปข้างล่างครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ